อ่ะเราเราก็มาถ่ายรูปพระองค์ใหญ่กันนะครับพระองค์ใหญ่ เราพาไปชมด้านในนะครับ ตอนนี้เราจะพาไปชมด้านในนะครับ เขาเรียกวิหารเซียนพันปีกัลยา กัลยาณินนิมิตนะครับ โอ้โหธรรมันกรสวยมาก นี่น่าจะเป็น พ่อคุณอูพ่อคุณอู นี่คือ พ่อคุณอูนะครับพ่อคุณอู ส่วนนี้ก็เป็น พระสังฆจายก็คือพระศรีอริยเมตไตรนะครับพระศรีอริยเมตไตร พระโพธิสัตว์กวนอิม เราจะไปถ่ายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสามพระองค์เหรอ ส่วนอันนี้ก็เป็นเง็กเซียงฮ่องเต้ อันนี้เง็กเซียงฮ่องเต้นะครับเง็กเซียงฮ่องเต้ ชายชิงเอียเทพเจ้าแห่งโชคลาภ อันนี้ก็คือเทพเจ้าแห่งโชคลาภ อันนี้ก็คือ พ่อหยีกอหงนะครับ องค์หยีกอหงนะครับองค์หยี ส่วนอันนี้ก็สิบแปดพระอรหันต์ อ๋อนี่ยี่สิบสี่เทพธรรมบาลอ๋อนี่คือยี่สิบสี่นะไม่ใช่สิบแปดอรหันต์ครับ ยี่สิบสี่เทพ นี่คือด้านนอกนะครับด้านนอก